เคยไหมครับที่เวลาที่คุณไปตัดผม ไม่เคยได้อย่างที่คุณต้องการเลย เราไม่ใช่ barber ไม่ใช่ซาลอน ไม่ใช่ hair studio แต่เราคือ HeyMyHair เรามีเก้าอี้เพียงตัวเดียวครับ เราต้องการให้คุณเป็นส่วนตัวที่สุดนะครับ เพราะว่าในเวลาที่เราไปตัดผมถ้าคนมากๆ เรามักที่จะไม่กล้าที่จะบอกช่างว่าเราต้องการอะไร และที่สำคัญมากไปกว่านั้น เวลาที่เราไม่ใช่พิมพ์นิยม เรายิ่งจะรู้สึกตัวเล็ก ตัวผอม ตัวแห้งตัวบาง ในการที่จะไปบอกว่าเราต้องการแบบนั้นแบบนี้ บางทีแล้วเราไปบอกช่างแล้วคนข้างๆอยู่เต็มร้านเลย ก็ไม่กล้าที่จะบอกเขาว่าเราอยากจะได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้ แต่ที่นี่เป็นส่วนตัวมากๆ Exclusive เฉพาะคุณครับ เรามีเก้าอี้อันเดียว เพื่อให้คุณและช่างมาออกแบบความเป็นตัวคุณ จะทำให้คุณดูดีในรูปแบบที่เป็นตัวคุณเอง คุณไม่ต้องเป็นใครเลยครับ เราจะพาคุณมารู้จักกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะมาคนเดียว มากับเพื่อน หรือมากับแฟน คุณก็จะได้ feel ของความเป็นส่วนตัวแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ รัตนบัณฑิตลาดพร้าว107ต้องจองมาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเรามีเก้าอี้แค่ตัวเดียว และเราให้บริการคุณอย่างเต็มที่เต็มเวลา ไม่ต้องนั่งมองตาใคร ไม่ต้อง รอ ที่นี่ HeyMyHair รัตนบัณฑิตลาดพร้าว107ครับ